ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เมื่อนี้กะ มาสวนกินข้าวเที่ยงคือเก่าค่ะ นะคะ เป็นกะเพราไข่ดาวนะคะ กะเพราหมูค่ะกะเพราหมูนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นหมูสับ คำใหญ่ๆเลยค่ะ อิ่มเร็ว เป็นกะเพราไข่ดาวนะคะ กะเพราหมูค่ะกะเพราหมูนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นหมูสับ แซ่บค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะนะคะ ขอบพระ มาเลยค่ะ ผู้ใดสิกินข้าวกับคุณครูบินค่ะ ห้าโมงสามสิบนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ได้เวลากินข้าวเที่ยงของโรงเรียนค่ะ คุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่นะคะ อืม เพิ่นก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย แซ่บๆ ชิมแล้วอร่อย อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่ แซ่บค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ นะคะ ขอบพระ แซ่บอยู่เด้อค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย แซ่บๆ ชิมแล้วอร่อย อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่ คำใหญ่ๆเลยค่ะ อิ่มเร็ว มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีอ่าพริกนะคะตำพริกนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะนะคะ ขอบพระ นะคะ อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่นะคะ อืม บ่ อืม ไข่ดาว บ่ อืม นะคะ อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่นะคะ อืม ค่ะ ข้าวเที่ยงก็มีไข่ดาวนะคะ เป็นกะเพราไข่ดาวนะคะ อร่อยเหาะนะคะ ไข่ดาว เป็นกะเพราไข่ดาวนะคะ กะเพราหมูค่ะ กะเพราหมูนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นหมูสับนะคะ อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่นะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย แซ่บๆ ชิมแล้วอร่อย อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่ อร่อยเหาะนะคะ คุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ อิ่มเร็ว ไข่ดาวค่ะ เป็นกะเพราไข่ดาวนะคะ กะเพราหมูค่ะ กะเพราหมูนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นหมูสับบ่นะคะ อันดับแรกต้องชิมก่อนว่าแซ่บบ่นะคะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ นะคะ ขอบพระ ว้า อืม มาเลยค่ะ ผู้ใดสิกินข้าวกับคุณครูบินค่ะ ห้าโมงสามสิบนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ได้เวลากินข้าวเที่ยงของโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้กะ มาสวนกินข้าวเที่ยงคือเก่าค่ะนะคะ มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มี อ่า พริกนะคะ ตำพริกนะคะ คุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยเหาะนะคะ ค่ะ ข้าวเที่ยงก็มีไข่ดาวนะคะ เป็นกะเพราไข่ดาวนะคะ มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มี อ่า พริกนะคะ ตำพริกนะคะ แซ่บจนได้เลียมือค่ะมื้อนี้นะคะ ไข่ดาว แซ่บจนได้เลียมือค่ะมื้อนี้นะคะ